แวบ ปั๊บโป๊ะนี้ ได้ตัวเดียวได้ตัวเดียว ไม่รู้ว่าเอาแหลม ลึกเหรอลึกเหรอเออนี่ปั๊บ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 อือกูมีขวานฟาร์มจริงปะเนี่ยกูขวานฟาร์มจริงปะเนี่ยทำไมมัน <laughs> damage ระยะไกลมันยังแรงอยู่เนี่ยได้หรือเปล่าเนี่ยเขาจะปั๊บเอ้าเออโอ้โหอย่างกับ
ขั้นเทพเว็บซื้อขายไอดีเกมมือถือยอดนิยม by แอดมินเตอร์สะดวกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่คู่กับคอเกมมือถือมาเนิ่นนาน ใครสนใจแวะเข้าไปชมได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผม
อะไรครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผมในจัสคนเดิมกับรายการ Just for Game นะครับผมก็ขออภัยด้วยนะฮะที่คลิปมาค่อนข้างช้านะครับผมวันนี้เนี่ยมีการเรียกได้ว่าซ่อมนะครับผมซ่อมไฟฟ้าจากการไฟฟ้านะฮะซึ่งทำให้ไฟดับไปช่วงหนึ่งนะฮะผมก็เลยไม่ได้อัดคลิปเลย <laughs> นะครับผม โอเควันนี้นะฮะมาตามคำเรียกร้องกับพ่อหนุ่มเรียวมะกันอีกแล้วนะฮะท่านผู้ชมแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะไม่ได้เล่นแบบรูปแบบธรรมดาปัจจุบันทั่วไปที่เขาเล่นกันเนาะผมจะเล่นเป็นเรียวมะเซตโบราณการนะครับผม <laughs> โอเคเซตโบราณก็คือเขาจะเล่นเป็นสายขวานฟาร์มเนาะท่านผู้ชมโอเคอุ๊ยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องเซตนี้เซตนี้ นี่ผมเซตมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมอ่ะเปิดให้ดูอีกรอบฮะ เปิดให้ดูอีกรอบนะครับผมก็มีขวานรองเท้าลองกินุสฟอสเคปอ่า นะครับผมหลักๆก็สี่ชิ้นนี้เลยเนาะ นะครับผมก็เซตนี้เนี่ยตอนเรียวมะมันเข้ามาใหม่ๆนะท่านผู้ชมอ่ามัน เรียกได้ว่าคนเล่นเซตนี้เยอะมากนะท่านผู้ชม <laughs> เพราะว่าเมื่อก่อนเรียวม้ามันแทงไกลมากนะแล้วก็เขาจะเล่นเป็นแบบแทงๆหน่อยนะอุ๊ยอะไรเนี่ย อุ๊ยเดี๋ยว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 ดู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 โอ้โห โอ้โห ตอนนี้ผมใช้เอ่อเน็ตมือถือเล่นอยู่นะท่านผู้ชมไม่ได้ใช้ Wi-Fi นะฮะซึ่งมันอาจจะมีกระตุกบ้างเล็กน้อยนะเพราะว่าตอนนี้บ้านผมฝนตกนะครับผม <laughs> เมื่อกี้ที่ข้อความเข้ามันกระตุกยาวโอเคดีนะที่มันยังตี buff ฟ้ารัวๆอยู่ฮะฟาร์มไปท่านผู้ชมเออเซตนี้ผมก็นึกออกอ่าไปดูการแข่งมานะแล้วนึกออกว่ามีนักแข่งใช้เซตนี้แข่งด้วยนะท่านผู้ชมหยิบเรียวมาแล้วแบบออกเซตนี้ไปเล่นนะเฮ้ยซึ่งมันดีเว้ยมันแทงแรงด้วยนะ ไม่เชิงว่าอุ้ยเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกาลีกาลี กาลีกระพรือกาลีกระพรือพันพรื้นี่ รอดตัวไปโอเคเราฟาร์มก่อนฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวมะจ๋าวันนี้จะมาเป็นสายถึกนะครับในการแข่งนะท่านผู้ชมมันก็ยังแทงแรงนะแต่ว่ามันไม่ได้แบบแรงเวอร์นะแต่ด้วยความที่เป็นขวานฟาร์มแล้วเนาะท่านผู้ชมมันจะช่วยให้เรายืนได้นานเนาะเออเรียวมะเนี่ยมันมีจุดอ่อนตรงที่มันบางนี่แหละนะท่านผู้ชมแต่เซตนี้เนี่ยมันจะหนาแล้วแบบเราจะ ปึ๊บปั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 ๊บเราจะแบบยืนใน fight ได้รัวๆนานๆนะท่านผู้ชมอ่ามาดูกันว่าจะโอเคหรือเปล่าเนาะ มาประมาณนี้แหละกาลี ตัดนกก่อนก็ดีฮะตัดนกก่อนก็ดีเออปรับมาใหม่โคตรดีฮะเรียวมาของเรา มา ก็มี combo ใหม่เข้ามาก็คือแทง skill สองแล้ว ulti ทันทีนะฮะมันจะช่วยลด cooldown นะครับผม skill สองลงครั้งละหนึ่งวินะฮะตอนที่เรา ulti โดนนะ วิล่างล่างล่างก่อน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 เลยเฮ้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 ย แวบ ปั๊บโป๊ะนี้ ได้ตัวเดียวได้ตัวเดียว หรือว่าเอาแหลม ลึกเหรอลึกเหรอเออเฮ้ยจมน้ำไปครับผมมาเล่นลึกแบบนี้ <laughs> ตีลังกาไปโอเคครับเฮ้ยเพื่อนเราจะเอาเหรอ โอเคงั้นให้กูใจดี <laughs> กูเป็นป่าที่ใจดีเอาไปเลยเออเดี๋ยวไปเอา cooldown จากอ่าลองกินุสเอาฮะ ซาต้าเขาน่าจะต้องการ cooldown ให้เขาไปเลย น่าจะเดินเกมได้ดีกว่าเรานะซาต้าเป็นคนเดินเกมอยู่แล้วฮะป๊าบปื๊บปื๊บทำหน้าที่ฟาร์มไปเลือดเริ่มมาแล้วท่านผู้ชมเห็นปะ <laughs> เรียวมาขวานฟาร์มเอ้ยอะไรวะเนี่ยโอเค แทงไป มันก็ยังฟาร์มเร็วนะท่านผู้ชมมันก็ยังฟาร์มแบบวืดฟาดวืดฟาดเฟี้ยวฟ้าวอุ้ยกาลีลึกอีกหรือเปล่าลึกอีกหรือเปล่า เหมือนกลางจะโดนกลางจะโดนแหกแล้วครับต้องเอา creep ฮะเพื่อความรวยของเราฟืบโอเค ไปไหนหมดเนี่ยเดี๋ยวเอา เอาอีกแล้วเน็ตอุ้ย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  อุ้ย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 ยังไงเอาโอ้โหโอ้โหโอ้โหมันมามัน โอ้โหไม่ได้อะไรเลยเสียนกด้วย อือฉวยโอกาสจัดจัดเพื่อน อุ้ยจริงๆผมก็ทำแหละถ้าเจอคนยืนหลุด <laughs> ผมก็เข้าไปตีฟรีโอ้โหแต่ดีนะดีเน็ตเน็ตยังกลับมา ปิงๆหน่อยแต่ว่าเล่นได้อยู่นะท่านผู้ชมอ่า อาจจะมาไม่บ่อยมั้งนะ ปลอบใจตัวเอง เออตัดคลิปได้สองตัวเล็กมาโอเคอยู่ฮะ ไปกันต่อไปกันต่อตัด กลาง เฮ้ยแต่ว่าผมไม่ได้เล่นล่างเลยว่ะท่านผู้ชม <laughs> ผมยังไม่ได้เล่นล่างเลยครับ นี่ เห็นป้าท่านผู้ชมเมื่อกี้คอมโบไปชุดหนึ่งก็ทำเออร์โรไปครึ่งหลอดได้อยู่นะ ก็โอเคนะฮะสายดงสายดาบผมก็เล่นมาหมดแล้วแหละสำหรับเรียวมาเนาะเดี๋ยวไปช่วยบนก่อนฮะเออสายดาบมันก็จะบางแต่แรงนะแต่สายนี้ก็ เฮ้ยเจ็บเปิ้ลบินบิน สายก็แรงนะท่านผู้ชมนี่ เอาให้ตาย เจ้าโอ้โหมันสับเออดีนะกูหนาดีนะกูหนานะ <laughs> โอ้ยเมื่อกี้ถ้าออกเป็นสายดาบนี่น่าจะมีครึ่งหลอดได้นะโดนสับหัวนะฮะเนี่ย damage ก็ดูเอานะท่านผู้ชมเคลียร์ creep ปึ๊บปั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 ๊บไม่ได้แย่นะไม่ได้แย่ ถือว่าดีใช้ได้ กูเล่นล่างบ้างละ <laughs> ไม่ได้เล่นล่างเลยฮะ มามาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อนอยู่ในหมด โอเคได้ปะเนี่ย buff เอ้ยไม่ใช่ buff แท็บหรือเอา buff แดงก่อนดีว่าเอา buff แดงก่อนนะ งั้นน่ะเพื่อนเริ่มเปิดประเด็นแล้วฮะไปลองกินุสกำลังจะได้ อ๋อมีอดูอินนะฮะอดูอินถึกมาก ผมก็ชอบเล่นอยู่ ผมรู้ว่าคุณถึกอดูอิน รู้ว่าคุณถึกเสียบป้าอุ้ยมัน ulti มัน ulti ยังได้อยู่ยังยังยืนยืนหืมเลือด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 ป้อมแหกป้อมยิงป้อมยิงป้อมแหกอะไรแล้วป้อมยิง อุ้ยพี่คอร์ดพี่ครอสเป็นจะโอ้โหผิว ผิวเหรอครับผิวเหรอครับเอาได้คิวเฉย what the fuck what the hell man โอเค ตายคิวแบบงงๆครับผมอุ้ยเอลซู เอลซูจะมาเคลียร์ creep อย่างนั้นเหรออุ้ยเคลียร์ได้ปะ โอ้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  เอาปล่อยเขาเคลียร์ไปน่าจะไม่ได้นะฮะท่านผู้ชมกลับไปฟาร์มดีกว่าเนาะ กลับไปอ้าว เฮ้ย ป้อมแตกเหรอ เฮ้ยป้อมแตกได้อย่างใด โอ้โหสงสัยรถตีฮะ รถดีรถตีนี่แหละ ฟาร์มไปฮะฟาร์มไป เพื่อนเราเข้าไปแล้วเหรอ เดี๋ยวนะ ยัง โอ้ไม่มีเลยเอ้ยเออเออเรามาเออเรามา ไปครับผมจุดอ่อนของเรียวมะมันก็จะเป็นช่วง late game มันจะกากใช่ไหมท่านผู้ชมหลายๆคนวิเคราะห์มาแล้วนะฮะ ส่วนตัวผมผมก็รู้แหละ <laughs> รู้เหมือนกันอุ้ยช่วง late game นี่มันจะไม่โอเคเท่าไหร่แต่ว่าสายขวานเนี่ยจะทำให้ช่วง late game เรายืนได้ดีขึ้นอ่า บอกเลยว่าของโคตรดี ยืนแทงช่วง late game ก็ให้เป็นหน้าที่ของ carry ไปฮะท่านผู้ชมเราก็เป็นตัวที่แบบ อารมณ์แบบโซนนะโซนแบบ stun ช่วยเพื่อนอะไรแบบนี้เนาะ <laughs> แล้วก็มี damage แบบว่านิดนึงนิดนึงนะฮะ ชึบนี้นอกนั้นก็ปล่อยเทลจัดการในช่วง late เนาะอ่าสายนี้ก็ประมาณนี้แหละฮะวิธีการเล่น นะมันจะบิวมาเพื่อแบบ เพื่อ late late ก็เล่นได้อะ <laughs> สายดาบนี่คือต้องต้องต้นเกมต้นเกมต้อง snowball แบบยับยับนะครับ ไปครับผมแทงไป เฮ้ยเอาตัวถูเอาตัวถูเรามีขวานไฟ เรามีขวานไฟสไลเดอร์ ไปครับผมดันไป เกมได้เปรียบอยู่นะได้มาป้อมหนึ่งป้อมล่างนะฮะ ได้เพราะเราแบบงงๆด้วยนะ <laughs> นี่เลือดอย่างเยอะอุ้ยเลือดเกือบเท่าเทนเลยฮะชิ้นที่ห้าเป็นดาบแดงครับผมอุ้ย อาดูอาดูฟาดฟอสเคไปอ่า slow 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 down slow down แทงนะ เอ็กคาลิเบอร์ เอ็กคาลิเบอร์มีคนมีคนมีเกือบตายนะน่าน่าแทงไปอุ้ยเด็ดโอ้โหเทนไถออกโคตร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  เอ้ยจะอือบินแล้วครับผมนะคอสหลัง เออเฮ้ย นี่ปั๊บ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 อือกูมีขวานฟาร์มจริงปะเนี่ยกูขวานฟาร์มจริงปะเนี่ยทำไมมัน <laughs> damage ระยะไกลมันยังแรงอยู่เนี่ยโอ้โห เอาแล้ว buff แดงเหรอดูดเลือดหน่อยครับเบอร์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  กาลีกระพือ พันพือกาลีกระพือกระพืออุ้ยมันฆ่าเพื่อนเราโอ้โหบ้าเอ้ย บ้าเอ้ยอย่าอุ้ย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  ไปจะป้าบ้าโอ้ฟิกเกอร์ อ่ะกูไม่หนีอ่ะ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 เออ อร่อยอร่อยครับผมลิ้มรสความเจ็บปวดจาก ulti กาลีซึ่งจะเห็นได้ว่าเมื่อกี้กาลียิงเราไม่เข้าฮะท่านผู้ชม โคตรดีอ่ะอุ้ยอุ้ยนี่กระตุก กระตุกมาเป็นช่วงๆลิ้นหุ้ย แต่ผมก็ยังจะเล่นนะครับฟาร์มไป ยังฟาร์มไวยังฟาร์มไวครับ ไปฮะ เลนกลางมีไม่มีใครกันด้วยหวานหวานหวานเลยอุ้ย มีคนมากันอุ้ย ulti อีกแล้วเหรอ ulti อย่างนั้นเหรอครับนี่ยืนโชว์ยืนโชว์ ตีบ้านโชว์ตีบ้านโชว์โอ้ยตายตายตายโอ้โห เกือบหน้าแตกเกือบหน้าแตก เออยังได้ครับยังได้ครับ เพื่อนไปแล้วฮะท่านผู้ชม บอกเลยว่าในเกมนี้รู้สึกว่าผมเล่นเป็น เหมือนผมเล่นเป็น off offlane <laughs> เอออุ้ยไม่ค่อยได้ gank ไม่ค่อยได้อะไรเลยฮะเหมือนเล่นเป็น off จริงๆอะ ห้าศูนย์สี่เนาะ โอเค ยังไม่ตายสักตัวฮะต้องมาทำลายสถิติกันหน่อยไม่ตายสักตัวทำได้หรือเปล่านะ นี่ด้วยพลังขวานล้วนๆเลยที่เราไม่ตายนะ <laughs> เออแล้ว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 ก็กูกูก็จะตายเพราะแบบนี้แหละ นี่กูจะตายเพราะแบบนี้แหละเพี้ยนโอ้โหเออแดงกำเลยครับแดงกำเลยครับ อืม เออเออโอเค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  มายังมายังมาแล้วมั้ง <laughs> วิ วิเห็นเงาอ่ะโอ้ยมันแทงไปตรงนั้นเฉยแทงไปตรงนั้นเฉยอือหือเมื่อกี้ว่าจะบินช็อตว่าจะบินช็อตใส่เอลซูโอ้เห็นเงาอยู่นะ Dark ดีกว่ามะ Dark Slayer ตึ๊ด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 เอาตัวถูเอาตัวถูถูไถถูไถ เหมือนเล่นท่านผู้ชมเหมือนผมเล่นเซฟิตแบบอ่าเซฟิตเวอร์ชันแทงไกลอ่ะท่านผู้ชม เวอร์ชันที่มี skill ระยะไกลๆอ่ะเอออารมณ์นั้นเลยฮะ คือเซตเนี้ยมันคล้ายเซตเซฟิตมากๆเลยท่านผู้ชม มันคล้ายเซตเซฟิตที่เขาใช้กันแบบอ่าเป็นเซตอ่าเรียกได้ว่าอะไรอ่ะกึ่งถึกกึ่ง damage อ่ะท่านผู้ชม <laughs> อันเดียวกันเลยไม่ใช่คล้ายครับผมว่าอันเดียวกันเลยอ่าขวานฟาร์มลองกินุสนะครับผมฟอสเคปบอกเลยว่าได้อยู่นะยืนนานๆยืนนานๆ มาครับผม โอเค อุ๊ยอาดูอุ้ยกาลือ อาดูและกาลือปล่อยมังกรบนไปฮะ อุ้ยนา ได้หรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยจะปรับเอ้าเออโอ้โหอย่างกับเกือบ solo queue แล้วเกือบ solo queue แล้วยืนนานยืนนาน <laughs> ยืนนานเออได้ครับผม ลงมาจากสวรรค์อย่างนั้นเหรอ โอ้โหโดนตับหัวนะครับผมเอาแป๊บเดียวเลือดเต็มฮะ จะหนีไปไหนจะหนีไปไหน <laughs> จบแล้วท่านผู้ชมโอ้โห เฮ้ยยังโอเคนะยังโอเคนะแต่ว่าต้อง โอเค เอลซู แต่ว่าทีมต้องมี damage นิดนึงเนาะท่านผู้ชมจะเล่นสายนี้เนาะ โอเค จบแล้วแหละฮะท่านผู้ชมบ๊ายบายครับผมมา อือสวยงาม ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆผมมาเล่นนะท่านผู้ชมเซตเนี้ยผมไปลองมาแล้วรอบหนึ่งรอบนั้นเป็นเอ่อเรียกได้ว่าทีมเราไม่มี damage นะฮะมี damage น้อยซึ่ง อ่าไปเจอทีม damage น้อยมาเนี่ยเล่นไม่ได้นะเซตนี้อันนี้ผมบอกเลยฮะเราจะฆ่าเราจะฆ่าตัวหนาๆฝั่งตรงข้ามไม่ตายอ่ะท่านผู้ชมแล้วแบบ เราก็จะโดนสวนเองนะฮะคือเราต้องมั่นใจว่าทีมเรามี damage ด้วยนะซึ่งเกมนี้เนี่ยมีลิกเตอร์มีซาต้าที่แบบจ่าย damage ได้ดีนะท่านผู้ชมแล้วก็มีเทลที่แบบ คอยยิงแนวหลังให้เรานะฮะเราก็ต้นเกมแรงท่านผู้ชมสายเนี้ย บอกเลยว่าต้นเกมยังแรงนะฮะต้นเกมยังแรงอยู่แล้วก็ late game ยังยืนได้นะฮะอ่ามันจะต่างจากสายดาบฟาร์มนะครับผมซึ่งสายดาบฟาร์มมันจะแรงต้นเกมกลางเกมแต่ late game มันจะถ้าฝั่งตรงข้ามเอาแทงมาเยอะอ่ะมันจะเริ่มแทงไม่เข้าแล้วก็เราจะเริ่มโดนแบบว่า carry ยิงสองนัดตายอ่ะท่านผู้ชมเคยเห็นปะสองนัดสามนัดตาย <laughs> เริ่มแบบถี่ขึ้นถี่ขึ้นเรื่อยๆในช่วง late game นะแต่สายนี้มันจะไม่มีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นนะครับผมเพราะว่าเรามีทั้งความถึกแล้วก็มี stun คอยช่วยเหลือเพื่อนนะฮะแล้วก็ในช่วง late game ถ้ามัน late จริงๆก็ให้เพื่อนแบบ เป็นคนจัดการในเรื่อง damage เองให้พวก carry จัดการนะครับผมเราก็คอยเติมคอยอะไรซะมากกว่านะครับต้นเกมก็เล่นเหมือนป่าทั่วไปนะฮะสายนี้บอกเลยว่าเป็นสายที่ โบราณมาก <laughs> โบราณมากเพราะว่าเรียวมาเข้ามาใหม่ๆเขาเล่นสายนี้กันแหละท่านผู้ชมจริงถ้าจำได้นะฮะเมื่อประมาณ สองสาม ปีก่อนนะครับผมอ่ะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะฮะว่างก็จะมาทำให้แล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย